ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ก็ ลุงพาหลงก็เหมือนเดิมครับ เดินหลงเข้าสวนชาวบ้านอีกแล้วนะครับนะก็ได้พบ ดอกไม้พื้นถิ่น ไม้ป่านะครับนะไม้ป่าก็ จะเป็นต้นใหญ่สักหน่อยนะครับนะเพราะว่ามันอยู่มันเกิดเองในป่านะครับนะ นี่มาดูกันดีกว่านะว่ามันคือต้นอะไรนะครับนะ ดูกัน ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับนี่ ต้นสูงชะลูดไปนะครับ นู่นตรงนู่นเลยนะ นี่คือต้นจำปาป่านะครับนะดูแต่ดอกเขาไม่มีแล้วนะครับนะ ดอกเขากลายเป็นลูกหมดแล้วนะครับนะกลายเป็นลูกนะนี่ดูชัดๆนะ เนี่ย เห็นเป็นพวงๆเล็กๆใช่ไหมครับเป็นจุดๆๆนะครับคือลูกของเขานะ ถัดไปจากใบก็คือเป็นลูกนะครับนะ นี่ วันนี้ก็เดินหลงเข้าสวนชาวบ้านอีกแล้วนะครับนะ ต้นจำปาป่านี่ใหญ่มากนะครับนะ นี่ ต้นของเขา เป็นไม้ดี นิดหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับนะ นี่ก็จะมีอะไรเขาเรียกนะจิ้งเหลนด้วยจิ้งเหลน อาบแดดนะครับอาบแดด <laughs> ลำต้นเขาใหญ่มากเลยครับนะ เจ้าของสวนน่าจะเก็บเอาไว้นะครับไปทำอะไรสักอย่าง แต่ก็เขาทำนะครับนะไม้แกะสลักอะไรพวกนี้เขาก็ทำนะครับนะ นี่ลำต้นเขาใหญ่มากไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวมีหลายต้นนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไปดูกันเลยดีกว่าแต่ต้นนี้ต้นใหญ่สุดนะครับ ใหญ่มากนะครับนะ นี่ดูจากลำต้นนี่ สูงประมาณ30 เมตรได้ประมาณนี้ครับประมาณ30 เมตรนะครับนะ นี่เราไปดูต้นแฝดครับจะมี คู่แฝดของเขาไปดู นี่ก็จะเป็น แฝด3นะครับนะแฝด3ครับอันนี้หนึ่งต้นครับนี่หนึ่งนะครับนะ แฝด3เขานะ นี่เขาสูงชะลูดเหมือนกันนะครับนะหาขึ้นไปหาแสงนะครับนะนี่เขาสูงชะลูดเนอะแฝด3ของเขานะ นี่3ต้นติดกันเลยนะครับต้นสูงชะลูดเท่าๆกันเลยนะครับนะ นี่ต้นจำปาป่านะครับนะ ตรงนั้นก็ <laughs> กิ้งก่า <laughs> นี่ครับตัวใหญ่มากนะครับนะครับ โอเค เราก็ได้มาเห็นต้นจำปาป่านะครับ สูงใหญ่มากนะครับนะ แต่รู้จักไหมครับ ชื่อภาษาถิ่นของจำปาป่า ที่เขาเรียกกันแถวนี้นะครับนะ ดอกเขามันจะหอมมาก หอมเหมือนอะไรนะ กล้วยหอมนะครับนะ ตอนที่ว่าเขามีดอกนะครับ ตอนนี้ดอกของเขาก็กลายเป็นผลเรียบร้อยนะครับนะ ส่วนลุงวัวก็ไม่มีให้ดูนะครับนะ จำปาป่านะครับนะ ส่วนชื่อภาษาถิ่นเขาจะเรียกว่า ชื่ออะไรวะ <laughs> จำได้เลยครับนะ นะครับ ภาษาถิ่นจะเรียกว่า ดูปากลุงพาหลงนะครับนะ จำปากอนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ แล้วฟังนะครับนะ จำปากอ ก็คือจำปานั่นเองนะครับ แต่เรียกเหมือนกันนะครับนะ แต่คำอาจจะยาวไปสักนิดหนึ่ง เพราะอาจจะมีกอด้วยนะครับนะ ก็เรียกว่าจำปากอ ถ้าตัดกอไปก็กลายเป็นจำปาในภาษาทางการที่เขาเรียกกันนะครับนะ นี่คือ ต้นจำปากอหรือว่าจำปานั่นเองนะครับ ได้ต้นลำใหญ่มากนะครับนะ ระดับกลางนะครับนะ สามต้น แต่ต้นนู้นต้นใหญ่ครับ ที่ผมชี้เมื่อกี้ ต้นนู้นต้นใหญ่มากนะครับ นี่ สวยงามมาก โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามลุงพาหลง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ คนที่มาใหม่ๆก็อย่าลืมด้วยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงพาหลงพาทุกคนมาหลงสวนชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็อย่าลืมเช่นกันครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับ